2021 เว็บเทรดบิตคอยน์ชื่อดัง Bilaxy ถูกแฮ็กคาดตัวเลขความเสียหายถึง 1.2 หมื่นล้านบาทติดตามสยามบล็อกเชน Bilaxy ผู้ให้บริการด้านกระดานเทรดเหรียญคริปโตในประเทศเซเชลได้ออกมาประกาศว่าเว็บของพวกเขาถูกแฮ็กและพบปัญหาในระบบวอลเล็ตแม้ว่าจะยังไม่มีการยืนยันว่ามีการขโมยเหรียญของลูกค้าออกไปหรือไม่แต่บางคนก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีเหรียญคริปโตมูลค่าประมาณ 450 ล้านดอลลาร์ที่ถูกโยกออกไป ช่องเทเลแกรมอย่างเป็นทางการของเบียซี่มีการอัปเดตหลายอย่างในวันนี้ซึ่งบ่งชี้ว่าแพลตฟอร์มได้หยุดให้บริการชั่วคราวเนื่องจากต้องทำการ maintenance ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาพวกเขาได้ออกประกาศผ่านทวิตเตอร์โดยใช้หัวข้อว่าการแจ้งเตือนการแฮ็ก Bilaxy ด่วนที่สุด ทางบริษัทเผยว่าระบบ Hot Wallet นั้นถูกแฮ็กและเตือนผู้ใช้งานอย่าเพิ่งฝากเหรียญเข้าไปในบัญชีของพวกเขา ตั้งแต่นั้นมาเว็บเทรดดังกล่าวก็ไม่ได้ออกมาอัปเดตอีกเลย มีแค่การส่งข้อความผ่านเทเลแกรมของพวกเขาว่าไม่ต้องกังวลไปเท่านั้น ปัจจุบันทาง Bilaxy ยังไม่สามารถที่จะบ่งบอกได้ว่าพวกเขาสูญเสียเงินจากการถูกแฮ็กในครั้งนี้ไปเท่าไหร่ นอกจากนี้เว็บเทรดของพวกเขาก็ยังปิดไม่ให้เข้าใช้งานอีกด้วย ปัจจุบันผู้คนได้ค้นพบ address บางตัวที่เกี่ยวข้องกับการแฮ็กแล้วโดยหนึ่งในนั้นก็คือ address นี้ นอกจากนี้ Hoge Finance ยังได้ออกมาเผยว่าเหรียญ HOGE ที่ถูกเก็บไว้บน Bilaxy นั้นถูกขโมยและส่งไปยังวอลเล็ตอื่นโดยรวมมูลค่าความเสียหายเกือบ 22 ล้านดอลลาร์ ผู้คนบนเทเลแกรมได้ออกมาคาดการณ์ว่าตัวเลขความเสียหายทั้งหมดอาจจะอยู่ที่ราวๆ 400 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 1.2 หมื่นล้านบาทอย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเรื่องนี้